สวัสดีครับเพื่อนๆก็พบกับผมเวฟชอบเล่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ การทำสวนกล้วยนะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการห่อกล้วยนะโดยใช้ถุงเนี่ยครับห่อกล้วย ด้านบนนะครับผม ก็คือข้อดีของการห่อกล้วยก็ไม่ ไม่เป็น ผิวกล้วยอ่ะมันจะไม่เป็น ลายมันจะไม่เป็นลายแล้วก็ป้องกันแมลงป้องกันหนู ที่เข้ามาทำรังนะครับป้องกันนกที่เข้ามาทำรังด้วยนะครับผมแต่ว่าคือผมก็ไปเจอปัญหาทุกคนเวลาผมห่อกล้วยเนี่ยแล้วผมมาเช็คดูอีกทีเนี่ยปรากฏว่าผิวกล้วยเนี่ย ผิวไม่สวยเนาะ ผิวไม่สวยยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่แบบนี้ทุกคน นี่ครับนี่คือ มองเห็นไหม นี่คือผิวที่ไม่สวยนะทุกคน ผมจะไม่แชร์ประสบการณ์ก็คือ บางครั้งอ่ะจริงๆแล้วอ่ะการห่อกล้วยอ่ะ มันก็ดีครับผมแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในที่ที่แบบ มีลมพัด อยู่เป็นประจำเนี่ย เหมือนสวนของผมเนี่ยก็คือจะเป็นสวนกล้วย อยู่ตรงกลางเลยนะครับผมก็คือสวนข้างๆเนี่ยฝั่งเนี้ย ก็เป็นที่โล่งนะครับผม ส่วนฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็น แปลงทุเรียนซึ่งกำลังจะเพาะปลูกนะครับแล้วก็ทำก็เป็นสวนโล่งเหมือนกัน ซึ่ง ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้ลมเนี่ยมันพัดบ่อย พอพัดบ่อยเนี่ยโอกาสที่จะ ทำให้ผิวกล้วยเนี่ย เสียสีกับถุงเนี่ยทุกคน มันเลยไม่สวยเนาะผมก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ย คิดที่จะห่อกล้วยเนี่ยก็ห่อได้ครับผมแต่ว่าต้องคำนึงถึงลมที่พัดในสวนเราด้วยถ้าเกิดลมพัดแรงลมพัดตลอดเวลาเนี่ยผมไม่แนะนำให้ให้ห่อเนาะเพราะมันจะทำให้ผิวเนี่ยไม่สวยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ ผิวมันก็จะไม่สวยเลย มันก็ทำให้ราคาของเราก็ตกลงไปตกลงไปด้วยนะครับนะครับผม นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น ไม่ห่อนะครับผมถอด ถอดออกหมดเลยนะนี่ก็กำลังจะไล่ ถอดถุงกล้วยแล้ว นี่ครับผม เนี่ยพอเป็นรอยอย่างเงี้ยทุกคนมันก็ ราคาไม่ดีเลยอะเนาะผมก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะที่ผมได้ ทำสวนกล้วยเนี่ยอะไรที่ดีผมก็จะแชร์ให้ฟังอะไรที่ไม่ดีผมก็เอามาบอกเนาะ เผื่อเพื่อนๆที่ทำสวนกล้วยอยู่ที่คิดจะทำเนี่ยก็ได้เอามาดูเป็นประสบการณ์ครับผมว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างนี้นะทุกคน เห็นไหมบางอันมันก็ไม่ได้โดน ไม่ได้โดนถุงกล้วยไม่ได้โดนถุงห่อกล้วยสีนะเนี่ยแต่แต่ว่าบางลูกเนี่ยก็เป็นรอยนะทุกคน เนี่ยเหมือนสวนของผมเนี่ยลมแรงมากเลยดูดิ นะครับผมก็มาแชร์ประสบการณ์ คือไหนๆเพื่อนๆทำ สวนกล้วยแล้วอ่ะ ก็ ให้ได้รู้ถึงปัญหาด้วยเนาะ เห็นไหมทุกคนดูดิ นี่แบบนี้ก็คือแบบ ผิวเข้าเสียสีกับถุงเลยทุกคน เนี่ยครับเนี่ยวันนี้ผมก็เอาบันไดมาเพื่อที่จะมา ถอดถุงออกนะ นี่ก็เหลือต้นที่สูงๆนะ ต้นที่เตี้ยผมก็เอาออกมาแล้ว นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมลองพาไปดูตัวอย่างที่เป็น ที่เป็นเครือที่ยังไม่ได้ห่อนะ ลองพาไปดูครับ ก็ ใครที่มีข้อแนะนำติชม ในช่องของผมเนี่ยก็สามารถที่จะแนะนำ ด้านล่างได้เลยนะฮะ ผมยินดีที่จะตอบ ทุกคนเลยแล้วก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำยินดีที่จะ รับคำแนะนำที่เพื่อนๆแนะนำเนี่ย มาปรับใช้กับช่องของผมนะ นี่เห็นไหม โหลายมาก คือแบบโดนอ่ะมันโดนลมอ่ะ เดี๋ยวผมต้องหา เครือที่ไม่ได้ห่อเนาะ อืมส่วนใหญ่ก็ห่อไว้ทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วพาไปดู นี่เครือนี้เพิ่งออกทุกคน ก็คือถ้าเกิดข้อมูลผมผิดพลาดยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่ผมก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะนี่เห็นไหมทุกคนดูดิ นี่เป็นเครือที่กำลังจะออกนะครับผม ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ห่อ ไม่ได้ห่อเลยอันนี้ก็ไม่ได้ห่อนะ เห็นมองเห็นไหม นี่ก็ไม่ได้ห่อเนาะ เห็นไหมผิวเขาก็จะแบบผิวสวยเนาะ คือมันแตกต่างกับที่ผมให้ดู เครือเครือที่แล้วเลยทุกคนดูดิ ผิวสวย นะครับผมผมก็มาแชร์ประสบการณ์เดี๋ยวเดี๋ยว มีการมีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ วันนี้รกแล้ว ดูดิ มองเห็นใช่ไหม เนี่ยครับก็ประมาณนี้เลย นะครับผมอ่ะ เห็นที่ เห็นเครือที่เคยห่อไว้นะเอาไปเราไปดูนะ แตกต่างกันไหมทุกคน ดูดิ มันช่างแตกต่างซะเหลือเกิน นี่เห็นไหม ดูดิ โถ นี่ครับ คือผมก็ มันต้องเพื่อนๆลองพิจารณาเพื่อนๆลองพิจารณาด้วยนะว่าส่วนของเพื่อนๆเนี่ยมีลมพัดแรงไหม หรือมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับผม คือการห่อมันก็ดีครับผมมันทำให้ป้องกัน แมลงป้องกันนกมาทำรังนะครับผม ก็วันนี้ผมก็มาแชร์ประสบการณ์เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมได้อะไรใหม่ๆ อะไรดีๆเนี่ยผมก็จะมาแชร์ลงในช่องเว็บช็อปเล่านะ นี่ครับ เอาให้ดูอีกเครือหนึ่ง โหเครือนี้ โอ้โห ดูดิ โอ้ ราคาก็เลยตกเลยครับ กลายเป็นตกไซส์อะแบบไซส์ที่แบบไม่น่าไม่น่ารักอะเออ ก็ต้องหาวิธีแก้กันไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปผมมาตลอดนะครับผมตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปนี้ เราก็ทำเกษตรมาเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะ ต่อยอดในอนาคตนะครับผมที่ผมทำช่องไว้ เป็นเป็นประสบการณ์แล้วก็ให้ความรู้กับเพื่อนๆที่ กำลังเริ่มที่จะปลูก นะครับผมแล้วก็ เป็นประสบการณ์ที่ ทั้งอันไหนที่ดีผมก็จะมาแชร์ อันไหนที่ไม่ดีผมก็มาแชร์ เพราะเราเพราะว่าเราอยู่ในยุคที่แบบ มันต้องแบ่งปันกันอะเออเพื่อที่ คือพึ่งพาซึ่งกันและกันทุกคนนะ โอเค ผมก็พูดเยอะแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ see you tomorrow see you next video บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ อ๋อ ให้ดูอีกอันหนึ่ง โอ้โห ดูดิ เดี๋ยวผมค่อยมาถ่ายอีกทีตอนใหญ่ๆเนาะว่ามันจะแบบผิวมันจะโอเคไหม นะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกัน